อย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูด เมื่อเราไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง ฝันว่าตนเองร้องไห้ ทำนายฝันได้ว่า ความฝันนี้จะบ่งบอกได้ว่า ในช่วงชีวิตต่อจากนี้ไปของตัวผู้ฝัน จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม จะได้พบกับความสมหวังและได้รับในสิ่งที่ต้องการ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ จะได้รับความก้าวหน้า หรือการงานนั้นจะเป็นไปอย่างราบรื่น ความโชคร้ายหรือเรื่องร้ายๆในครั้งเก่าจะผ่านพ้นไป และคุณจะมีความสุขในอนาคตอันใกล้นี้ ฝันลักษณะนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินสมบัติอย่างที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน การเดินทางไกลนั้นจะทำให้คุณมีโอกาสได้เฉลิมฉลองกับเพื่อนที่ห่างเหินกันมานาน หรืออาจจะได้รับโชคลาภเป็นสิ่งของบางอย่าง หากผู้ใดฝันเห็นคนร้องไห้ ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ฝันนั้นยังโสด จะมีบุคคลเข้ามาในชีวิตของคุณ และจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนไป แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับชีวิตของคุณในปัจจุบัน เช่น ถ้าดีอยู่แล้ว จะกลับกลายเป็นเกิดอุปสรรคไม่ราบรื่น แต่ถ้าชีวิตในปัจจุบันนั้น ลุ่มๆดอนๆ โอกาสดีที่ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานไปในทิศทางที่ดีมั่นคงมากยิ่งขึ้น ทางด้านการงานก็สำคัญ หากฝันเช่นนี้ จะได้เริ่มทำในสิ่งใหม่ๆ กับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ในสายงาน ทั้งเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน และคุณจะได้พบทักษะพิเศษบางอย่างในตัวคุณ ที่คุณเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าคุณมีทักษะทางด้านนี้ แต่ขอให้พยายามหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ส่วนตัว เพราะหากผิดพลาดขึ้นมา คุณจะไม่มีทางเรียกกลับมาได้เลย ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าร้องไห้ หรือเห็นคนร้องไห้ ตัวเลขที่ได้คือ 5 7 9 6 หรือ 2 อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของความฝันนั้นจะเป็นตัวแปรที่จะทำให้ความฝันของคุณมีความแม่นยำมาก ถ้าคุณพิจารณาองค์ประกอบในความฝันได้อย่างถี่ถ้วนและชัดเจน รับรองครับ เลขที่นำไปเสี่ยงโชคในแต่ละงวดนั้น จะมีโอกาสถูกรางวัลมากที่สุด ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ